ครูไพบูลย์ตอบเมื่อไหร่จะเปิดตัวหนูรัตน์แห่ถามรัวๆตัวละครลับ หลังจากที่ทักไปจีบเน็ตไอดอลสาวหนูรัตน์ว่าอกหักเสียใจอยากมีรักใหม่ ครูไพบูลย์ยังรุกหนัก อยากเจออยากนัดไปกินข้าวลักษณะจริงจังด้วย ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์มีทั้งเชียร์มีทั้งให้หนูรัตน์หนีไป โดยหนูรัตน์มีโพสต์ลุกกระต่ายด้วย ครูไพบูลย์ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครครับเธอเป็นตัวของตัวเองลุคของตัวเองน่ารักที่สุดแล้วครับ ขณะที่ครูไพบูลย์ตอบคนถามไลฟ์สดว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัว ซึ่งครูไพบูลย์ก็ตอบว่าใจเย็นๆครับ เราต้องดูกันไปก่อน จะเปิดตัวง่ายๆไม่ได้ ต้องใจเย็นๆดูกันไป อย่ารีบเปิดตัว ขณะที่ยังมีคนเข้ามาแซวว่าสวัสดีที่รักของคนอื่น ครูไพบูลย์ก็ตอบว่ายังไม่ได้เป็นที่รักของใครเลย แค่จีบจีบ ซึ่งยังมีคนถามอีกว่าครูจีบหนูรัตน์จริงๆหรอ ครูไพบูลย์บอกว่าเป็นความลับ โดยครูไพบูลย์โพสต์ล่าสุดไปทำบุญขอพร พร้อมแคปชั่นว่าสาธุ สาธุ สาธุ แววเสียงพระอาจารย์บอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น รวยปังยิ่งกว่าเดิม แฮชแท็ก ขอชีวิตกิจการธุรกิจ การงานการเงินความรักครอบครัวและญาติพี่น้องของลูกจงราบรื่นสำเร็จทุกประการเทอญสาธุ มีคนเข้ามาแห่ถามถึงตัวละครลับกันรัวๆว่าตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ ซึ่งครูไพบูลย์ก็ตอบกลับรัวๆ เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยนะเด็กพวกนี้ มาอีกคนละ ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ